เด็กน้อยเขามาเล่นฟุตบอล ใหญ่โพดบ่ ฟุตบอลนะ ใหญ่โพด
การโยนมานาทีนะมันตกมัน เอามาแล้ว การโยนเลย โดนเหรอ
เด็กๆ เล่นกัน บุญ ปลาดุกพยาน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ อะไร
<laughs> อีขวัญบ่มีแฮง โอ้ ว้า ฮะ ลุกดิกจัดการ โอ้โห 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 ว้าย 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 บ่มีไผกล้าเอา เอา มาสร้างว่าแท้ ฮะ แม่นยังอันนั้นน่ะ รถกระบะรถบ่ เอาน้ำใส่บ่ มีคนมาถามหาเจ้าว่าไปส่งของลงกรุงเทพฯ เขาตามหาเจ้าอยู่บ่ วะ เออ ว่ามีอันว่า ลาวว่าเจ้าอยากฝากของลงกรุงเทพฯ บ่
จักแล้ว คุณไม่ได้บอก
มีรถมาในเฮือนเจ้านะ
นี่หนูใส่กางเกงซ้อนมาด้วย
จักว่าผู้ไทย ต้องไปถามสาวดาวนะมา ค่อยมีฮู้จัก เขาถามค่อยว่า เจ้าไปมือให้ ค่อยว่า
คุยนำแม่ประกาศบอก
คุยนำสาวดาว ข้อยบอกให้เราไปหาพุ้นนะ
อ้าว โอ๊ย ถูกจักอะไร
อุ้ย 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 ฮัน ฮัน ฮัน
เจ็บไหม
ไปถามมันมีคนมาถามหาอยู่ เขาอยู่เฮือนอยู่บ่ ฮะ
รถแมคโครค่อยอยู่ไหน รถแมคโครค่อยอยู่ไหน
เล่นกับเขาได้เหรอ ไปเจ็บขาเหรอ อุ้ย แดงแดง เอาไปไหม
วันนี้เราจะโดนตั้งอยู่นะคะ
ยังอีแดงนี่ เข้าใจแท้ได้ เออ
มันแตะไม้แล้วบอล แม่ลองมันออกลูกยังอ่ะ
ลูกมันอันนั้นแล้ว มันลุแล้ว
เขาเอาแล้วเหรอ
มันลุออกแล้ว
มันอยู่ไหนอะลูก
เอามันลุเฮ้ย
ก็มันตาย โอ๊ย อันนี้ก็ไม่เอาไปเจอกูไก่เนาะ โอ๊ย แม่
ไอ้นิวแม่แกไปไหนวะ นิว แม่แกไปไหน อ่ะ ยัง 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 อุ้ย ถูกหัวอีแดง อุ้ย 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 เอามือที่ไหนจับ นั่น ดีนะมันมีหญ้า ดีนะมันมีหญ้านะ เอา มาก็สิเตะฟุตบอลนำบาดนี้ โอ้ย เนาะ อุ๊บ กูค้านเก็บเด้ว่าแม่
อะไรอ่ะ เปรี้ยวเกิน แต่มันหวาน ใครทำน้ำเปรี้ยวแพ้ ลูกอมเปรี้ยว
เอารถไผเกี่ยวครับ เอารถเพื่อเกี่ยวข้าว ตะนงบ่ ตะนงบ้านใด อ๋อ ยังบ่ทันพอเกี่ยว
ขอดูแผลหนึ่ง
ยัง น้ำยังไหลอยู่ แม่หยัง เอา ให้เขาไปก่อน อย่า อีแดง
อีแดง
เอาหีบเห็ดดู โอ้ยเนาะ นั่น ของบ่าวกาย ผู้สาวชุมนั้นก็ชุมนุมเดียวอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ
เอาเตะเถอะ เตะเถอะ
นี่มึงแย่ตัวนี้ก็ได้นี่ เอ้า
จับมันแล่นานแล้วนะ
โยนมา ลูกดิก ลูกดิก โยนไป เออ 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 ให้ลูกดิกเตะ เอา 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 ทั้งเกิบทั้งเผลอ จักสิเลอมือ เอา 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 เออ เอา โอเคค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ